สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาดูครอบครัวของชาช่าในหนึ่งวันกันว่าทำอะไร ตอนแรกพี่ก็จะตื่นก่อนเลยนะคะ ตื่นและ เดี๋ยว เปิดไฟแป๊บนึง โอเคสว่างแล้วเดี๋ยว ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า โอเคไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวแปรงฟันก่อน บีบยาสีฟันใส่แปรงฟันเลย น้ำ โอเค เสร็จแล้วอาบน้ำดีกว่า สบายจังเลย ใช้ครีมอาบน้ำนิดนึง ตอนเช้าไม่ต้องสระผมหรอก โอเค เสร็จแล้วไปแต่งตัวดีกว่า แต่งตัวแล้วก็จะได้ไปทำกับข้าว ใส่ชุดไหนดี รื้อออกมาก่อน เอาชุดนี้ดีกว่า ส่วนเครื่องประดับเอาอันไหนดีนะ โอ้ยอันนี้ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย เครื่องประดับไม่ต้องใส่ดีกว่า เดี๋ยวแค่ฉีดน้ำหอม แล้วก็ ใส่ น้ำหอมเยอะๆเลย แล้วก็แต่งหน้านิดนึงก็พอละมั้ง ไม่ต้องใส่อะไรเยอะ โอเค แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวลงไปทำกับข้าวเลยดีกว่า ไปลงไปกันเถอะทุกคน โอ้โห นี่ตอนนี้มันยังไม่เช้าเหรอเนี่ย เดินไปทำกับข้าวก่อนดีกว่า วันนี้มีอะไรทำบ้าง เปิดดูในตู้เย็นดีกว่า ว้าว ทำไมอาหารเยอะแบบนี้เนี่ย งั้นเดี๋ยว อ๋อ คิดออกแล้ว ทำ ไข่ดาวดีกว่า เอ้ย ทำไมมันหยิบไม่ได้เนี่ย ไม่นะ เปิดแก๊สเลย เอาไข่มา1ฟอง สีน่ากินมาก เอ้ย ต้องยืนอยู่ตรงนี้ โอเค ทอดไปเรื่อยๆก่อน ทอดทอดทอด เอาจานมา โอเค อันนี้เป็นของแม่ละกัน ต่อไป ทอดเหมือนเดิมไปเลยนะทุกคน โอ้ย ทำไมจานมันเอายากแบบนี้เนี่ย ส่วนน้องล่ะ น้องจะกินอะไรล่ะ ทำไมไม่มีอะไรให้น้องกินเลย งั้น เอาอาหารเด็กก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก เออนานแล้วนะเนี่ยรอสุกแล้ว ต่อไปอาหารของน้องจะกินอะไรดีล่ะ ในตู้เย็นเดี๋ยวดูก่อนนะมันมีอะไรให้กินบ้าง คงไม่มีเดี๋ยวเปิดดูในนี้ว้าวอาหารเด็กเต็มเลย เอาอันนี้โอเค และอีกอย่างหนึ่งล่ะ น้องต้องกินเยอะๆหน่อยเดี๋ยวเอาเป็น อันนี้แล้วก็มะนาวแล้วกันโอเค ได้แล้วจะทำเป็นน้ำผลไม้ โอเคแล้วก็ไปเอาถ้วยมาเลย ใส่ลงไป ได้แล้วข้าวของน้องแล้วก็นี่น้ำอะไรเนี่ย กินเลยแล้วกัน น้องก็ต้องกินนมเอานมออกมาใส่ให้น้อง โอเคตอนไหนชาชาจะตื่น เฮ้ย กว่าจะตื่นก็แบบนานมาก โอเคส่วนอันนี้ก็ปั่นเลยแล้วกันเดี๋ยวเอามาวางไว้ตรงนี้ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น เราสามารถปั่นอันนี้ได้ไหม โอเค เอานี้มาลองมาเลย โอเคเสร็จแล้วหรือว่าเราตื่นเร็วเกินไปทำไมมันเป็นแบบนี้นะ โอเคได้แล้ว เดี๋ยวนั่งรอก่อนก็แล้วกันเผื่อมีคนตื่นเปิดไฟก่อนจะได้สว่างสว่าง เปิดทุกดวงเลยตรงนี้ก็เปิด เปิดหมดเลย โอเคหมดละเดินไปนะ เดี๋ยวนั่งรอก่อน หาเช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยทำไมเราตื่นสายจังเลย ไปอาบน้ำดีกว่า โอ้ย ไม่สดชื่นเลย แปรงฟันก่อนอย่างแรก โอเคเสร็จแล้ว โอ้ยน้ำไม่ไหล ล้างปาก แล้วก็ได้เวลาอาบน้ำ เฮ้ย ทำไมน้ำไม่ไหลเลยเนี่ย โอเคไหลละ อาบน้ำเลยแล้วกัน แล้วก็ วันนี้ไม่ต้องสระผมกันแล้วกัน แล้วก็ใช้ครีมด้วย โอเคเสร็จแล้ว งั้นเดี๋ยวไปแต่งตัวดีกว่า วันนี้จะเอาชุดไหนดีนะวันนี้คุณแม่บอกว่าไม่ได้ออกไปไหนงั้นเราก็ใส่ชุดธรรมดาดีกว่านี่ไง จะใส่อันไหนดี ใส่โบดีกว่าทุกคน น่ารักดี โอเค เสร็จละ เดี๋ยวไปปลุกน้องกับแม่ก่อนนะ เดี๋ยวแม่ก็ตื่นเองแหละ น้องตื่นได้แล้ว ต้องได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วนะ ค่ะ เอาผ้าอ้อมมาเปลี่ยน ต้องได้เวลาที่ต้องอาบน้ำแล้วนะ ค่ะพี่ ไปอาบน้ำกันเถอะ วันนี้จะต้องกินอะไรเหรอคะพี่ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งตื่น ทำไมพี่ตื่นสายจัง ไม่เป็นไรหรอกนะ โอเคเร็วๆรีบอาบน้ำนะ ค่ะ เดี๋ยวพี่เอาอันนี้มาใส่ให้ เย่เย่เย็นจังเลย เย่เย่ โอเคใส่โลชั่นด้วยนะ ค่ะ ไปแต่งตัวกันเถอะจะได้เวลาไปกินข้าวแล้ว ตอนไหนคุณแม่จะตื่น คุณแม่ตื่นสายเพราะเมื่อคืนน่ะทำงานตั้งเยอะเลย หนูจะเอาชุดไหน หนูเอาชุดนี้ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวลงไปก่อนเลยนะ ไม่เป็นไรค่ะ ไป เดี๋ยวลงไปกันเถอะ ค่ะพี่ เฮ้ยตื่นสักทีไปอาบน้ำดีกว่า อ้าว นี่ชาชาตื่นหรือยังเนี่ย เดินไปดูหน่อย อ้าว พาน้องเล่นอยู่เหรอ ใช่ค่ะคุณแม่ เดี๋ยวไปดูพี่คนโตก่อนแล้วกันทำอะไร อ้าว ทำกับข้าวเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วค่ะ ไปกินกันเลย โอเค ไปกันเถอะ อ้าว แล้วน้องล่ะคะ ตื่นแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไง โอเคค่ะ ว้าว วันนี้กับข้าวน่ากินจังเลย เย่เย่เย่ อันไหนของหนูอ่ะ ถอดอันนี้ออกก่อน หนูจะกินอะไร หนูจะกินอาหารอันนี้ได้เลย วันนี้ไข่ดาวมาเลยเหรอพี่ ก็นั่นแหละ พี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยต้องกินไข่ดาว โอเค อร่อยมากเลยนะเนี่ย ขนาดไม่ได้ใส่ซอสนะเนี่ย แสดงว่าต้องเป็นไข่คุณภาพดีแน่ๆ กินนม เราขอกินอันนี้นะ โอเค เราอิ่มแล้ว เดี๋ยวไปนั่งเล่นก่อนนะ เดี๋ยวพี่ก็จะเก็บจานให้เอง โอเค ไปกันเถอะน้อง ไปกันเถอะ เอ้ยเราก็ต้องเก็บจานอีกแล้วละสิ เหนื่อยมากเลยเนี่ย แต่ก็ต้องเก็บเราจะบ่นเยอะไม่ได้ โอเค โอ้ยทำไมมันน้ำแบบนี้กินเลย อันนี้ก็ของน้องนี่นา เก็บจานด้วย โอเค เสร็จแล้วไปถามคุณแม่ดีกว่าว่าวันนี้จะไปไหน คุณแม่คะวันนี้เราจะไปไหนอ่ะ ปกติแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ว่าหนูอยากไปไหนล่ะ หนูอยากไปร้านอาหารนะคะ ได้เดี๋ยวแม่พาไป เย้ นี่ลูกค้าอยู่ไปไปไป ครับครับ รับเมนูอะไรดีครับ ดูเมนูก่อนได้เลยนะครับ ค่ะ นี่อยากกินอะไรเหรอ เออ หนูอยากกินสปาเกตตี้อ่ะ งั้นพี่ก็อยากกินสปาเกตตี้เหมือนกัน อ้าว หนูล่ะอยากกินอะไร หนูอยากกินอะไรก็ได้ที่มันมี ได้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  โอเค รับอะไรดีครับ โต๊ะนี้สปาเกตตี้2ค่ะ อ้าว แล้วโต๊ะนั้นล่ะครับ ฉันขอ แฮมเบอร์เกอร์1แล้วก็ แฮมเบอร์เกอร์2แล้วกันค่ะ โอเคครับ ได้เลยครับ ได้ยินข่าวว่าร้านนี้อาหารอร่อยมากเลย งั้นเรามากินกันเลยดีกว่าไหม โอเค สปาเกตตี้เขาอร่อยมากไหน พี่ลองกินดิ อร่อยจริงด้วย อ้าว ทำไมไม่กินล่ะ มัน เอาใช้มือเลยไม่ต้องใช้ งั้น โอเคค่ะ หนูยังกินไม่ได้ หนูยังไม่ถอดอันนี้ อร่อยมากเลยค่ะ ได้ เดี๋ยวแม่จะกินเหมือนกัน อ่ะ อร่อยจริงๆ กี่บาทเนี่ย โอเค เดี๋ยวจ่ายเงินเลย แม่เราจะจ่ายยังไงล่ะ เอาก็รวมกันเลย2โต๊ะ โอเคค่ะ โอเคลูก กลับบ้านกันแม่จ่ายเงินแล้ว โอเคค่ะ คุณแม่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่พาเรามากินร้านอาหาร อ่ะ ไม่เป็นไรลูก